สวัสดีครับ ชาว LCDTVTHAILAND ทุกท่าน วันนี้ผมบูมแมลงพามาเที่ยวงาน Beyond Smart Experience by Panasonic นะครับ หรืองานเปิดตัวสินค้าใหม่ในปี 2014 ของ Panasonic นั่นเองแต่ละไฮไลท์จะมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง 4K Room นะครับ ซึ่งเป็นห้องแสดงทีวี Panasonic AX 800 นะครับ ซึ่งเป็น 4K TV ตัวท็อปของ Panasonic ในปีนี้นะครับผม ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น Panasonic AX 800 ตัวจริงนะครับ แสดงผลผ่านพอร์ต DisplayPort 1.2A นะครับ โดยฟีเจอร์หลักๆของ Panasonic AX 800 นั่นก็คือ Studio Master Color นะครับ ซึ่งช่วยให้ทีวี LED ของ Panasonic ตัวนี้นะครับ แสดงภาพสีสัน แล้วก็การเคลื่อนไหวต่างๆ ได้สมจริงเหมือน Plasma TV ที่drop ไปนะครับผม ซึ่งจะมาทดแทนกันในปีนี้ครับ ผมอีกหนึ่งจุดเด่นของ Panasonic AX 800 นะครับ นั่นก็คืองานดีไซน์ที่แข็งแรงมั่นคงนะครับ โดยในปีนี้นะครับ Panasonic ยังใช้โทนดีไซน์เป็นสีดำเป็นหลักเช่นเดิมนะครับ แล้วก็จุดเด่นแต่ไหนแต่ไรของทีวี Panasonic นั่นก็คือความมั่นคงแข็งแรงนะครับผม สังเกตได้ว่าทีวีตัวนี้นั้นค่อนข้างจะนิ่งมากเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวขาตั้งนี่แข็งแรงมั่นคงแน่นอนนะครับผม ที่สำคัญนะครับทีวีตัวนี้ยังรองรับระบบดิจิตอลทีวีของประเทศไทยอีกด้วยนะครับผม ไม่ต้องใช้กล่องเพิ่มเลยทีเดียวนะครับผม และนี่ก็คือ Panasonic AX 800 นะครับ 4K Ultra HD TV ตัวใหม่ของ Panasonic ในปีนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูทีวีตัวอื่นกันบ้างด้านนอกเลยครับ ครับและด้านหลังของผมนี้ก็คือ line up สินค้าทั้งหมด ของ Panasonic ในปีนี้นะครับผมโดยเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า Panasonic นั้นไม่ได้ทำ Plasma TV ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับผมในปีนี้จะเน้นทำตลาดที่ LED TV แทนนะครับ โดย LED TV เกือบทุกรุ่นของ Panasonic ในปีนี้นะครับก็ได้รองรับระบบดิจิตอลทีวีเช่นเดียวกันกับรุ่นท็อป AX 800 เมื่อตะกี้นี้นะครับ สวัสดีตอนนี้ผมอยู่กับคุณลุริยาบรรจงนะครับผู้จัดการแผนกการตลาดผลิตภัณฑ์ภาพและเสียงบริษัท Panasonic Fuel Cell ประเทศไทยจำกัดนะครับ
ค่ะในส่วนของฟังก์ชันปีนี้ที่เรียกได้ว่า smart แล้วก็ล้ำขึ้นนะคะ ก็คือฟังก์ชัน Info Bar ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนกับแถบข้อมูลนะคะ ที่จะแสดงแถบข้อมูลขึ้นมาอัจฉริยะเลย เวลาที่มีผู้บริโภคเดินผ่านนะคะ ก็จะแสดงเรื่องของวันที่เวลาพยากรณ์อากาศ ข้อความหรือว่าคลิปอะไรใหม่ๆนะคะ ก็จะแสดงขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะ access เข้าไปชมได้ทันที อันนี้เรื่องของ Info Bar แต่ในส่วนของอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ My Stream นะคะ My Stream นี่จะเป็นอะไรที่แนะนำรายการที่ลูกค้าชอบโดยอัตโนมัตินะคะ โดยทีวีเนี่ยจะจดจำว่าเราเข้าคลิปอะไรบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปจาก YouTube หรือว่าจากเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย ก็จะจดจำเอาไว้ แล้วก็เวลามีคลิปอะไรใหม่ๆ เข้ามาที่เกี่ยวข้องกับคลิปที่เราชอบเนี่ย ก็จะแนะนำขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาในปีนี้ค่ะ
คุณลุริยาครับ ผมมีคำถามจากแฟนๆ LCDTVTHAILAND ครับอยากจะถามว่าในปีนี้ Panasonic มีไม้ตายเด็ดอะไรที่จะออกมาทดแทน Plasma TV อันเลื่องชื่อ ครับผม
ค่ะอย่างที่ทราบกันว่า Panasonic เป็นเลิศในเรื่องของคุณภาพภาพของพลาสมาอยู่แล้วนะคะในปีนี้เนี่ยเราเปิดตัวผลิตภัณฑ์
ครับ
4K LED นะคะ ซึ่งเราใช้ตัวประมวลผลนะคะที่มีความแม่นยำแล้วก็ มีความรวดเร็วสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้ภาพที่คมชัดแล้วก็มีชีวิตชีวา รวมทั้งเทคโนโลยีของ Panasonic ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของ 2,000 Hz Backlight Scanning นะคะ โดยเราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Intelligent Frame Creation ก็คือแทรกภาพเข้าไป
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะเล่นออกมาได้คมชัดแล้วก็smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือทีเด็ดของ Panasonic ในปีนี้นะครับก็ รอชมรีวิวเบื้องลึกจากเว็บ LCDTVTHAILAND ได้เลยนะครับขอบคุณครับครับ
รู้สึกว่า Viera คือเป็น Viera ของยาย่าแล้วก็สามารถเป็น Viera ของทุกๆท่านได้อย่างชัดเจนค่ะ